เอาไปบัง ไปบัง สู้ๆนะ
พี่ไอ้ถ่ายดีๆดิเพชรจะหัว
บายบาย สู้ๆนะ สู้ๆ เธอเก่งที่สุดในโลกแล้ว มา รอเลย รอเลย จัดไปครับผม ไปแล้ว ไปแล้ว เหนื่อย เต้า สู้ๆนะ จัดเต็มเลยค่ะ ทุกคนแคปไปนะ เขาด่าทุกคน กัด กัด กัดเขาหายอ่ะ ทุกคน ทุกคนอย่าลืมเข้าไปโหวตให้น้องนะทุกคน ทุกช่องทางเลย อันนี้ทำไมเอาออกไม่ได้
มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย
เร็วๆ กล้อง กล้อง กล้อง
พี่อ้อย เร็ว I love you ดิ I love you เร็ว
ทุกคนใครที่ยังไม่เข้าในด้อมฝากติดตามหน้า Official ในทุกๆทางหน่อยนะทุกคน เพราะว่ามันข่าวสารเราจะได้เร็วๆขึ้น ถ้าใครเข้าอยู่ในด้อมนะ โอ้ยน้องไปแล้ว